การรีดนมเริ่มต้นจากการเคลื่อนย้ายแม่โคจากคอกพักมายังโรงรีดนม ขั้นตอนสำคัญอันดับแรกคือการจัดเรียงลำดับการรีดนม โดยให้แม่โคที่มีสุขภาพเต้านมดี ปราศจากเต้านมอักเสบทั้งชนิดแสดงอาการหรือไม่แสดงอาการเข้ารีดนมก่อน และจัดเรียงลำดับตามความรุนแรงของอาการเต้านมอักเสบที่สามารถถูกตรวจพบ ได้ด้วยการตรวจ ซี เอ็ม ที จากความรุนแรงระดับน้อยไปหามาก เพื่อลดความเสี่ยงจากแม่โคที่เป็นเต้านมอักเสบ แพร่กระจายไปยังแม่โคที่ไม่เป็นเต้านมอักเสบ ซึ่งจะทำให้ฝูงโครีดนม ติดเชื้อวนเวียน แก้ปัญหาเต้านมอักเสบไม่รู้จักจบสิ้น ล้างทำความสะอาดเต้านมด้วยน้ำเปล่านะครับ จน ได้ความสะอาดพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยขั้นตอนถัดไปจะเป็นการฆ่าเชื้อนะครับ ด้วยผ้าชุบน้ำคลอรีนความเข้มข้นประมาณ สองร้อย พี พี เอ็ม นะครับ ทำการเช็ดที่ เต้านมนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ จะใช้มุมผ้าหนึ่งมุมต่อหนึ่งเต้านะครับ ทำการเช็ดที่รูนมก่อน แล้วก็ไปเช็ดที่หัวนมนะครับ หมุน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 นะครับ จะเห็นเขาใช้มุมผ้านะครับ เลื่อนมุมผ้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เช็ดหัวนมนะครับ เช็ดจนครบทั้งสี่เต้า นะครับ ถึงจะเอาผ้าชุบคลอรีนไปเช็ดฆ่าเชื้อที่เต้านมเป็นลำดับถัดไป นะครับ แล้วก็ไม่ควรจะใช้ผ้าที่เช็ดเต้าแล้ว ซึ่งจะมีเชื้อโรคเกาะอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ย นะครับ นำมากลับมาเช็ดที่หัวนมอีก ที่สองนะครับจะเป็นผ้าแห้งทำหน้าที่ เช็ดเต้าให้แห้งนะครับ ขั้นตอนการเช็ดแบบเดียวกับใช้ผ้าคอลีนคือเช็ดที่หัวนมก่อนนะครับ แล้วถึงจะไปเช็ดที่เต้านมนะครับ เพื่อให้ไม่มีน้ำซึมในขณะที่เรารีดนมมาจากเต้านมได้นะครับ ถัดไปนะครับจะเป็นการตรวจหาว่ามีอาการเต้านมอักเสบหรือไม่นะครับ โดยใช้มือข้างที่จะรีดนมนะครับ วักน้ำคลอรีนทำความสะอาดอุปกรณ์ถาดหลุมนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็รีดนมทิ้ง สองสาม สายนะครับ ถึงจะรีดใส่ที่ถาดหลุมเต้าไข่เต้ามันนะครับ จนครบทั้งสี่เต้านะครับ นำไปเติมน้ำยา ซี เอ็ม ที ในปริมาณที่พอๆกับนมนะครับ แกว่งอย่างช้าๆนะครับ ก็จะเห็น นะครับว่า ซี เอ็ม ที ให้ผลเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ ตรวจผ่าน การสวมเครื่องรีดนม หลังจากนำท่อสายลมยาวเสียบที่ก๊อกลม ให้ยกกระบอกชุดรีดนมหงายขึ้น แล้วถึงเปิดวาล์วลม ขณะสวมกระบอกรีดนม ให้จับที่กลางกระบอกรีดนม เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสที่หัวนม ขั้นตอนการปลดถังรีดนมออกจากเต้านมนะครับ ให้ปิดวาล์วลม ก่อนนะครับ แล้วถึงจะมาปิดที่ถ้วยรวมนมนะครับ แล้วก็ปลดเครื่องรีดนมออกนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ทำการจุ่มเต้านม นะครับ ด้วยน้ำยาจุ่มเต้านม หลังจากรีดนมเสร็จนะครับ ก็นำนมมา ชั่ง น้ำหนักนะครับ ว่าได้นมในมื้อนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ทำการจดบันทึก เพื่อเป็นข้อมูลนำไปใช้ประโยชน์ ต่อไป เช่นนำไป ช่วยในเรื่องของการจัดการอาหารให้เหมาะสมกับปริมาณนมเป็นต้น อุปกรณ์สำหรับรีดนมแยก นมส่วนที่เราตรวจ ซี เอ็ม ที ไม่ผ่านนะครับ เพื่อที่จะแยกเอานมที่ มีปัญหาเรื่องเต้านมอักเสบหรือ มีเม็ดเลือดขาวมากเกินไปออกจากการรีดนม ในระบบ ซึ่งสามารถรีดนมไปได้ในขณะเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีส่วน ที่มาเสริมคือ ฝาถัง และก็ตัวถัง นะครับ ที่ทำหน้าที่รับนมนะครับ มาดูในส่วนของฝาถังครับ จะมีรูเข้าสองรูสำหรับการรีดต่อหนึ่งเต้า นะครับ ที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นรูรูหนึ่งให้นมเข้ามา อีกรูรูหนึ่ง ลมจะถูกดูดกลับไปในระบบเท่าเดิมนะครับ เรามาดูกันครับว่าเราจะถอดใส่กันยังไงนะครับ ก็เอาฝาถังประกอบกับถัง สมมุติว่าเต้านมเต้านี้ มีปัญหา somatic cell สูงตรวจไม่ผ่าน ซี เอ็ม ที นะครับ ดึง เอาท้าย liner ออกนะครับ เอาออก แล้วใช้อุปกรณ์ นะครับ ที่มีข้อต่อ สวมเข้าไปแทน เพราะฉะนั้นนมจากการรีดเต้านมเต้านี้ จะ มาตาม liner นี้ แล้วก็วิ่งเข้าไปในถัง อันนี้ก็ต่อเพื่อให้มีลมดูด นะครับ จากถ้วยรวมนมกลับมา ครบ เต็มระบบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สามารถที่จะรีดนมสามเต้า นะครับ ที่ดี เข้าไปในถัง ในท่อถ้วยรวมนม แล้วก็ไหลเข้าถังนม เป็นปกติ ส่วนเต้าที่มีปัญหานะครับ นมก็จะแยกออกมา มาพักอยู่ในถังนี้นะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นนมที่ต่อกลับเข้ามาอยู่ในระบบนะครับ อันนี้สำหรับกรณี ที่เต้านมอักเสบเต้าเดียว นะครับ ส่วนกรณีที่ เป็นเต้านมอักเสบสองเต้า ก็ เป็นสองเต้าก็จะต้อง <coughs> มีนมเข้าหนึ่งเต้า มีนมเข้าหนึ่งเต้า มีนมเข้าและ มีนมเข้าลมเข้านะครับ สมมุติเต้านี้อักเสบ สมมุติเต้าหลังนี้อักเสบ เต้านี้ที่อักเสบหนึ่งเต้า นมจากเต้านี้ก็เข้ามาตามสายนี้เข้าถัง นะครับลมดูด กลับมาต่อระบบเดิม เต้านี้อักเสบอีกเต้าหนึ่ง นะครับ นมก็เข้ามาตามสายเส้นนี้ และก็ลมเอากลับเข้ามาต่อระบบเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนมจากสองเต้าที่อักเสบสองเต้านี้ ก็จะเข้าถังแยก ส่วนนมที่ดี อีกสองเต้านี้ นะครับสองเต้านี้ เต้านี้กับเต้านี้ก็ลงถ้วยรวมนมกลับเข้าสู่ถัง เราก็สามารถส่ง